เราเรียกว่าเป็น Sport Ecosystem ซึ่งก็ได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปแล้วว่า เราจะให้เด็กๆของเราเนี่ยออกกำลังกายกัน วันตกเย็นเนี่ยเราจะเห็นมหาสงขลานครินทร์ทั้ง5เวเขตของเราเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนที่มาออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิก ลำไทเก๊กลำกระบอง เล่นบาสแบดมินตันว่ายน้ำ จ็อกกิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นระบบนิเวศ ทางการออกกำลังกายของมหาสงขลานครินทร์ ส่วนระบบนิเวศอันที่3เนี่ย ก็เราเรียกว่าเป็นระบบนิเวศทางจิตวิญญาณ Spiritual Ecosystem ซึ่งเป็นระบบนิเวศ ที่จะ หล่อหลอมเยาวชนของเรา ให้เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ เพราะฉะนั้นระบบนิเวศของมหาสงขลานครินทร์เนี่ยถ้า เราเข้ามาในมหาสงขลานครินทร์ก็จะเห็นระบบนิเวศ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระบรมราชชนก ซึ่งได้ทรงพระราชทานพระราโชวาท ในการที่จะเห็นประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง เสร็จแล้วตามตึกตามอาคารก็จะมีพระราโชวาทของพระองค์ท่าน ปรากฏให้เห็น จะมีคำสอนของ ทุกศาสนา ปรากฏให้เห็นแก่สายตาของทุกคน อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจำเป็นมากๆก็คือ เรื่องของ ระบบนิเวศ ทางธรรมชาติ เราเรียกว่าเราจะเป็นสวนสวรรค์ของดอกไม้หลากสีและความร่มรื่นและเขียวขจี เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั้ง5วิเขตของเราระดมการปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้อย่างหนัก เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยในอนาคตอันใกล้สักประมาณ3ปีถึง5ปีเราก็จะเห็นความดารดาษของดอกไม้ที่หลากสี หลากสีสัน นะครับมีทั้งเหลือง ของบานบุรี มีทั้งสี ขาวสีม่วงสีส้มของเฟื่องฟ้า ของเหลืองปรีดียาธรจะมีครบหมดนะครับ ส่วนไม้ดอกใหญ่ที่เราปลูก ซึ่งเป็นไม้ดอกสัญลักษณ์ของมหาลัยสงขลานครินทร์ก็คือสีตรัง ก็จะดารดาษไปด้วยสีม่วงของสีตรังนะครับ อันนั้นเราใช้คำพูดว่าเป็นสวนสวรรค์ของดอกไม้หลากสีและความร่มรื่นและเขียวขจีอันนี้ก็เป็นระบบนิเวศที่สำคัญอีกระบบหนึ่งของมหาลัยสงขลานครินทร์ เสร็จแล้วเราก็จะห้อมล้อมเด็กๆของเราด้วยระบบนิเวศที่5เราเรียกว่าเป็นระบบนิเวศทางสังคมพหุวัฒนธรรม เราเรียกว่าเป็น multicultural ecosystem ซึ่งจะให้เด็กๆของเราเนี่ยเห็นความ งดงามของความหลากหลายของความแตกต่าง แตกต่างในวัฒนธรรม ในศาสนา ในภาษา ในเผ่าพันธุ์ในผิวสี ในฐานะทางสังคม ในชาติตระกูล เพราะว่าทุกคน ล้วนแตกต่าง แม้แต่นิสัยใจคอของ พี่น้องที่เกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่เดียวกันก็ยังแตกต่าง และนี่คือ ความงดงามของความแตกต่างของความหลากหลายทางวัฒนธรรม เมื่อเด็กๆของเรามีทักษะทางสังคมเช่นนี้ ต่อไปเขาก็สามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ซึ่งเรามีความเชื่อว่าระบบนิเวศทั้ง5ระบบเนี่ย เมื่อมีความสมบูรณ์มากขึ้น เราค่อยๆพัฒนาให้สมบูรณ์มากขึ้น แล้วเราก็จะสมบูรณ์ อีกสักระยะหนึ่งเราจะสมบูรณ์ เราก็จะเป็นบ้านหลังที่สอง ของนักศึกษา ที่เราจะดูแล เด็กๆให้เหมือนกับเป็นบ้านที่สองของเขา ให้ผู้ปกครอง แล้วก็ให้สังคมไทยเนี่ยมั่นใจได้ว่าเมื่อเด็กๆมาอยู่กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วเนี่ย เขาจะได้รับการดูแล ในสิ่งที่ดีที่สุด ที่ระบบมหาลัยพึงจะให้กับเยาวชนของชาติ ความปรารถนาที่ก็จะเห็นเขา เข้าถึงโอกาสในชีวิตของเขา ในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะพยายามสร้างระบบขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการหางานทำของเด็กๆตอนนี้ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมีระบบเราเรียกว่า มีศูนย์บ่มเพาะ วิสาหกิจ ก็คือพยายามที่จะ อบรมพยายามที่จะฝึกนักศึกษาของเราเนี่ยให้มีทักษะในการประกอบอาชีพอิสระแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการขนาดย่อม เพราะฉะนั้นบรรยากาศของเราเนี่ยทั้งวิทยาเขตปัตตานีทั้งวิทยาเขตหาดใหญ่ของเราเนี่ยเราจะมีตลาด เนี่ยเด็กๆจะเอาของมาขายก็ได้ เรามีระบบเราเรียกว่าระบบบริษัทจำลอง เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้ามารวมตัวกันแล้วก็ดำเนินธุรกิจอันใดอันหนึ่ง เราเรียกว่าเป็นบริษัทจำลอง เสร็จแล้วเราก็มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ คอยที่จะให้ความรู้ ให้โอกาส แล้วก็ให้การ ชี้แนะ พร้อมๆกับการมี เงินทุน เริ่มต้นให้ด้วย เสร็จแล้วเรายังมองว่าโอกาสในการประกอบอาชีพอิสระโอกาสในการหางานทำในประเทศไทยอาจจะไม่พอ เพราะว่าต่อไปเนี่ย โลกทั้งโลกเขาจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นคนเนี่ยเขาจะไหลเวียน บัณฑิตที่จบมาจากออสเตรเลียก็มีโอกาสมาหางานทำในประเทศไทย ในขณะเดียวกันบัณฑิตที่จบจากประเทศไทยเนี่ยก็มีโอกาสจะไปหางานทำที่ประเทศญี่ปุ่นฝรั่งเศสอังกฤษ นี่คือโลกกว้างของเด็กๆในอนาคต ว่าเรากำลังสร้าง ฐาน ให้กับเด็กๆของเราเนี่ยให้เข้าถึงโอกาสของโลกที่กว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาล เพราะเราจะ ให้การศึกษาเด็กๆในเรื่องของภาษา ต่างประเทศอาจจะเน้นภาษาอังกฤษ เราจะให้ ความรู้ทางด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศทางด้านคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญทั้งภาษาและคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสำคัญ ในการที่จะสื่อสารกับสังคมโลก เสร็จแล้วเขาก็ถูกสนับสนุนด้วย multicultural ecosystem คือความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็นประชากรของโลกเป็น global citizen ได้ เพราะการใช้ชีวิตของนักศึกษาเนี่ยเขาก็ต้องใช้ชีวิตแบบมีแผนสำหรับชีวิตของเขาเอง เพื่อให้ชีวิตของเขาเนี่ยสามารถเดินไปตามความปรารถนาของเขาได้ นะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนที่เราจินตนาการว่า ชีวิตของเด็กๆคงจะ ทั้ง ถูกห้อมล้อม โดยระบบนิเวศที่ดีงามแล้วก็ได้รับการชี้แนะในการวางแผนชีวิตในอนาคตระยะยาวของเขา ได้อย่างชัดเจนนะครับ4 ปีที่อยู่กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงเป็นฐานที่สำคัญสำหรับชีวิตของเด็กๆที่เราพยายามที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเขา แต่แน่นอนเราบอกเด็กๆของเราว่าถึงแม้จะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไปแล้ว แต่ว่าโลกปัจจุบันเป็นโลกแห่งการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองตลอดชีวิต ระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงไม่ป้อน จึงเป็นระบบที่ไม่ป้อน แต่ว่าจะเป็นระบบที่ ส่งเสริมให้เขาเรียนรู้แสวงหาความรู้ด้วยตัวของเขาเอง และในที่สุดเนี่ยการแสวงหาความรู้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ย จะเป็นเครื่องมืออันสำคัญในชีวิตของเขาในการที่เขาจะสามารถแสวงหาความรู้ได้ตลอดชีวิต นะครับอันนั้นก็เป็นภาพรวมๆภาพใหญ่ๆของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง5วิเขตในการที่เราจะดูแล นักศึกษาของเรา ในการที่เราจะดูแลลูกหลานของผู้ปกครองที่ มอบความไว้วางใจให้กับมหาสงขลานครินทร์นะครับ
คุณภาพชีวิตและพัฒนาการของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คือสิ่งสำคัญลำดับต้นๆที่มอ.ถือเป็นภารกิจตามที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.บุญสมสิริบำรุงสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวไว้ข้างต้นมอ.ขอคุยครั้งต่อไปจะเป็นผู้บริหารท่านใดมาพูดคุยประเด็นใดติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ www.psuradio88.com วันนี้สวัสดีค่ะ